ดอกแคนาเด้อจ้าพี่น้อง เขาเจ้าเก็บมาฝากเนาะ อยู่หลังบิ๊กซีพระรามสี่ เควิลเลจจ้ะ เพิ่นเก็บมาฝาก อันนี้ฝากเมื่อคืนนี้ อันนั้นฝากมื้อก่อน ใส่ตู้เย็นไว้ แต่ก็ใช้ได้อยู่ นางแค่ช้ำซื่อๆเนาะ สิมาลวกกินกับอั่นป่นปลาแห้ง สิซื้อปลาแห้งมาตำ แล้วก็ยำบักม่วงใส่ เนี่ยมันเป็นแบบนี้เนาะ มันดำจ้ะพี่น้อง เวลาลวกเอามาเอาเกสรมันออกก่อน เพิ่นว่ามันขมว่าซั้น ก็บ่เข้าใจดอก เพราะว่าแต่น้อยจนใหญ่ก็เห็นผู้เฒ่าเพิ่นพาต้มเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เนาะ เอาเกสรออก เพิ่นว่ามันขม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเฮ็ดแบบจั่งซี้ เราก็เบิ่งได้ว่ามันมีหนอนมีแมลงอิหยังอยู่ในนี้บ่นะ เพราะว่าตามที่เคยต้มมามีฮอดตัวไอ้เนี่ย ตัวแมงบ้ง แล้วก็ตัวไอ้มิ้มแหม มันอยู่ในหลอดเนี่ย จั่งซั้นก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้เนาะ แล้วจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ล่ะเนาะ นี่ อันนี้ อันนี้คือส่วนที่ ที่ใช้ได้เด้อจ้า อันส่วนกองนี่คือใช้บ่ได้ เนี่ยเนาะ เห็นบ่ ถ้าเราบ่เฮ็ดความสะอาดมันก็สิเป็นแบบนี้ล่ะนี่ เป็นแมงบ้ง เป็นขี้ อ่า ขี้แมงแล้วก็เน่าอยู่ข้างใน มันบ่เป็นตากินเนาะนี่เนาะ จั่งซี้เนาะ เล็บเหลืองเลยเด้อพี่น้อง ดำเลย ยายดาวบ่ได้ใส่ถุงมือ ยาง ยางของมันน่ะออก นี่ เหลือง เล็บดำไปเลย เอา เราไปเบิ่งตอนเราลวกกันเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เกลือเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้า คนๆให้เกลือมันละลายก่อน เอาดอกแคใส่ลงไปเลยจ้ะ อันที่ใส่เกลือลงไปนี่ก็คือลดความขมจักหน่อยนึงเนาะ เอ่อ บัดตอนเราสิลวกนี่ก็ตามใจเลยจ้ะ มัก เอ่อ เปื่อยน้อยเปื่อยหลาย แต่ยายดาวบ่มักเปื่อยมันกินบ่แซ่บ กินกับป่นปลาแห้งเด้อพี่น้อง แซ่บขนาดเดะ เราต้มไว้น้ำมันสิออกประมาณนี้แหละ ออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็ใส่ถังน้ำเย็นเลยจ้า ใส่ถังน้ำเย็นทิ้งไว้เนาะ ลวกเสร็จแล้ว เบิดแล้วพี่น้อง นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ พร้อมเอาเข้าตู้เย็นไว้ เอาไว้กินหลายๆมื้อ นี่จ้าปลาแห้ง ปลาแห้งที่ยายดาวซื้อมานี่จ้า สามตัวยี่สิบบาท เพิ่นสิขายเป็นถุงแบบนี้ล่ะ ถุงละยี่สิบบาทเด้อพี่น้อง สองถุงก็สี่สิบบาท แต่ถ้าเราซื้อ เอ่อ อยู่ตลาดมา เฮ็ดเอาเลยก็ได้ แต่ยายดาวบ่มีโอกาสไปตลาดเนาะ บ่มีเวลาจ้ะ อันนี้ก็ทอดเอาแบบทอด เสร็จแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆจั่งซี้ มันจะได้ตำง่ายเนาะจ้ะ ไป เราไปตำกัน
หลายขั้นตอนเนาะ ขี้กะตือเอ้ย
ตำไปเลย ตำแหลกแล้วพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปยายดาวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ตำแหลกแล้วก็สิประมาณนี้ล่ะ เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยโลด อืม
แล้วก็
หน้าตาก็จะประมาณนี้ละจ้ะ
คนที่สองผู้มีอำนาจก็คือแม่ คนที่สามบ่มี ถ้าต้องถ้าผมมาผมเอาบัตรประชาชนไป งั้นผมเอาไปชื่อแม่เด้อซั้น
นี่เราสิมาปรุงน้ำพริกกันแล้วพี่น้อง ตอนแรกว่าสิใส่บักม่วง มันบ่มีบักม่วงส้มแหม มีแต่บักม่วงมัน บัดนี้สิใส่บักขามเปียก บักขามเปียกมันเบิด บัดนี้เอาจั่งซี้ล่ะ ใส่พริกป่นลงไป มักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายก็ตามใจเด้อจ้า รสชาติปรุงเอาเลย ปรุงตามใจฉัน ไอ้น้ำปลาแดกนี่ต้มแล้วเด้อจ้า ต้มเรียบร้อย มักน้อยมักหลายจัดไปเลยจ้า ผงนัวนิดหน่อย คนเลยพี่น้อง คนแล้วก็ชิมเบิ่ง อั่น รสชาติเด้อจ้า ห่าลางเที่ยน้ำปลาแดกมันเค็มเนาะ กับปลา ถ้ามันจืดจั่งใดเราค่อยเติมทีหลังเนาะ โอ๊ย เสียดายบ่มีบักม่วง ถ้าสับบักม่วงใส่นี่สุดยอดเลยล่ะเนี่ย เรียบร้อยแล้วจ้า น้ำพริกกินกับดอกแคของเรา ยายดาวก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าที่ติดตาม